القرآن
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين قال الله تعالى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับกลับมาพบกับรายการ Incredible Kids นะครับเด็กมีของซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของรุ่นอายุ 8 ปีนะครับในซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับก็เดี๋ยวมารู้กันว่าเยาวชนท่านใดจะติด1ใน 10 1ในเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับขอเชิญทีมงานนะครับขึ้นคลิปถัดไปเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์หนูชื่อเด็กหญิงวีดา สาและหมัดอายุ6 ขวบค่ะ อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยอมิดดีนอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีนอามีนซอดะกัลลอฮุลอะซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กับซอดะกัลลอฮุลอะซีมนะครับกับน้องวีดาสและหมัดนะครับมาฟังคำคอมเมนต์จากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับถ้าพร้อมขอเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์ มูฮัมหมัดอาดัมบันบาครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์นะ ยุวชนท่านนี้ วันนี้นี่นะครับบรรดายุวชนที่มาแสดงความสามารถเนี่ย ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับเรื่องหมวดของเสียงเนี่ยใกล้เคียงกันมาก อยู่ที่ ความพร้อมแล้วก็ ทักษะของใครเนี่ยก็ได้เก็บรายละเอียดได้ดีมากกว่ากันเท่านั้นเอง ก็คือเรื่องหมวดเสียงเนี่ยเป็นคนที่น้ำเสียงใสดีนะครับน้ำเสียงมีเป็นความเป็นธรรมชาติดี แต่ตอนนี้ ก็คือว่า เสียงของเราเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันมีความคมอยู่ในตัวนะแต่พยายามอย่าให้มันขึ้นคอยชูมเยอะจนเกินไปนะพอขึ้นคอยชูมเยอะจนเกินไปเนี่ยมัน จะ จะดูมันเขาเรียกว่ามันแถๆนิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดลักษณะของเสียงที่ให้มันชัดอีกนิดนึงเนี่ย มันจะกลมกล่อมมากเลยนะครับ เมื่อกี้เราอ่านแบบในลักษณะที่เป็นธรรมชาติของเราที่เรามีเนื้อเสียง แต่ตอนนี้ถ้าเราปรับในลักษณะที่มันเป็นหลักสูตรของเสียงเนี่ย แล้วมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ ญะซากัลลอฮ์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็สั้นๆกันแล้วกันว่าเป็นคนที่มีเสียงดีอยู่แล้วนะครับ ก็เพิ่มในเรื่องของ คือทำนองเนี่ยนะ วันนี้บรรดาเยาวชนเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องของทำนองละ แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะเก็บรายละเอียดของทำนองได้มากกว่ากัน นิ่มนวลกว่ากันนี่ถือว่าอยู่ที่อายุของการซ้อม อยู่ที่การฝึกฝน แล้วก็อยู่ที่อะไรครับ ความชำนาญในการใช้ทำนองนั้นๆ นะ เวลาอ่านกุรอานเนี่ย ทำนองที่ดีที่สุดคือทำนองที่เราชอบ ทำนองที่เราถนัดนะ เราไม่ต้องไปตามกระแสหรอก นะ คนนั้นเขาชอบทำนองโน้น แต่เราชอบแบบนี้นะ อยู่ที่เราชอบทำนองไหน นั่นแหละคือทำนองที่เราจะทำได้ดีที่สุดนะครับ ถือว่าทุกคนนั้นมาถูกทางแล้วก็ฝึกซ้อมกันไปนะครับ เชิญคุณมัน
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ถือว่าเด็กหญิงวีดะห์ สะและหมัดนะ เป็นผู้หนึ่งที่มีความกล้า มีความกล้าที่จะมาทดสอบในเวทีแห่งนี้นะ ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ในเรื่องของชะดู ในเรื่องของอักษรต่างๆ เช่นในเรื่องของฮัมซะห์ ตัวอา อันอัม อาจจะไปอันอัม อาจไปอ่านกึ่งๆ เนี่ย อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อักษรดอดนะ รอ บู บูเบีย ต้องใช้ข้างลิ้น ต้องให้มันอ้วน ต้องอิสติละ ยกโคนลิ้น ซึ่งมันจะมีรายละเอียดมากนะครับ อักษรดอดเนี่ย วะลัลลอลีน อามีน นะ ก็ยากนะครับ อักษรดอดเนี่ยเป็นอักษรที่ยากมากที่สุดว่างั้นนะ แม้แต่บรรดาโต๊ะอิหมัมต่างๆ ก็ยังมีอีกเยอะนะ ที่ยังทำได้ไม่ครบสมบูรณ์นะครับ ไม่ถึงขั้นผิด แต่ว่าไม่สมบูรณ์ เนื่องจากว่ามันเป็นอักษรที่จะต้องใช้ในเรื่องของซิฟาตมากพอสมควรนะ ก็ขอชมเชย ขอให้ได้รับความสำเร็จครับ ญะซากุมุลลอฮ์ครับ
كلام الله.